ช่างค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเล่น
เจ้าแกละเป็นอีคิว
นะครับขนาดตอนนอนหลับ
อีคิวซังเนน้อยเจ้าปัญญาเป็นไอเวฟ
ยังละเมอกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพี่เอ็ดเวิร์ดไม่เลิกเลยนะครับ
โชว์หน้ากล้องยิ้มสวยๆ
ความจริงเรื่องกรี๊ดนักร้องเนี่ย มันก็ไม่ผิดหรอกนะ
นันทพงศ์สเตฟานเป็นนางฟ้า
แต่ว่าถ้ามันมากเกินไป
หน้าตาเหมือนที่นี่หัวสาวเปียบ
มันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะพ่อ
เขาคือแม่สุธิราวีรกุลยี่เอ็ดพฤศจิกายนวันคล้ายวันเกิดบิวเหมือนบัสมูฟี่คิมเมกิ้งเลิฟ
ข่าวด่วนข่าวด่วน นักร้องชื่อดังเอ็ดเวิร์ดประกาศอำลาวงการบันเทิงค่ะเอ๋
และคารียิงสุติการเหมือนสแกรี่บาร์นี่
ข่าวสนั่นทั่ววงการ จู่ๆนักร้องหนุ่มเอ็ดเวิร์ดก็ประกาศอำลาวงการบันเทิง เพื่อจะไปแต่งงานกับแฟนสาวที่เมืองนอก ข่าวนี้ทำให้บรรดาแฟนคลับทั้งหลายเกิดช็อกหมดสติจะต้องเข้าโรงพยาบาลไปหลายร้อยคนแล้วค่ะ
ฮะ ช็อกหมดสติเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
ถ้ามีมี่รู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็
โรงเรียนสิรินุสวิทยา
พี่เอ็ดเวิร์ดจะแต่งงานไปอยู่เมืองนอกมิมี่จะไม่ได้เจอหน้าพี่เอ็ดเวิร์ดอีกแล้ว อ๋อ
ฮาธนาธานีไงไงมันสแกบานี่
ไม่ ไม่ ไม่จริง
เราจะให้มีมี่รู้ข่าวนี้ไม่เด็ดขาด
อันนี้คือไงมันสแกบานี่
เย้ย
เฮ้ยมีมี่เอา
เปล่าจะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เปล่าจ้าไม่มีอะไรหรอก
ไมเคิล เย็นนี้กินกุ้งเทมปุระ
อ้าว ปิดทีวีทำไมล่ะคะมิมี่จะดูทีวีแล้วเอารีโมทมานี่ค่ะ
เป็นพี่พลอย โมยาแล้ว ยิ้มสวยๆนันทพงศ์สเตฟานใส่เสื้อกล้ามสีเขียว
อะไรของแม่อีกน่ะ อ๋ออ๋อ
ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเย็นแล้วก็รองเท้าสีน้ำเงินเข้ม
ไฟดับนะพี่
นันทพงศ์สเตฟานใส่เสื้อกล้ามสีเขียวทรงเหมือนกับเคอร์มิทเดอะฟร็อกอันนี้นายวุฒิ
ไฟไม่ได้ดับนะ คงไปเสียละมั้ง
นี่นังนี่เป็นไง
ช่างค่ะ
มินนี่ไอ้นี่ก็ดังที่วรกัน
พี่เอ็ดเวิร์ดกันได้
มินตี้หนูพูดเพราะจริงๆเด็กดีพูดเพราะ
แย่แล้วทำยังไงดีเลยเจ้าพ่อ
อ้าวไวรัสไง
ฮะ
ฮะ
ไวรัส
ไวรัส โหพ่อ พ่อนี่เล่นส่งไวรัสเข้าเครื่องคอมพี่มิมี่เลยเหรอเนี่ย
ยิ้ม สวยๆ
เครื่องโดนไวรัสเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้อะไร
นันทพงศ์สเตฟานยิ้มแย้มแจ่มใสดิสอินโฟสครีน
ขึ้นมาสงคราม
อืม
นันทพงศ์สเตฟานใส่เสื้อกล้ามสีเขียว
อุ้ยหนังสือพิมพ์ที่ไหนลูกไม่มีไม่มีไม่มีหนังสือพิมพ์
ผมไม่อยากใส่เสื้อแขนสั้นสีเขียวเกลียดที่สุด
แม่ดีละมิมี่ได้ยินเสียงคนส่งหนังสือพิมพ์
มีแต่นันทพงศ์สเตฟานใส่เสื้อกล้าม
มิมี่รู้นะพ่อซ่อนไว้ข้างหลังพี่น่ะ
สีเขียว มันทบทวนสูตรคูณหม
ส่งมาเดี๋ยวนีู้นะคะ
โดนแอบถ่ายนันทพงศ์สเตฟานทำแบบนี้น่ารักที่สุดในโลกอันนี้แมวสุธีราวีรกุลยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
มีลูก
ไม่มีจริงๆด้วย
วันเกิดณัฐพงศ์ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าพ่อ
ยังรักกันอยู่หรือเปล่าไหมพี่รมพรเป็นเก๋า
นี่มัน พี่มิมี่ทำใจดีๆไว้นะครับ
ใช่จ้ะลูกแม่
ณัฐพงศ์หน้าตาเหมือนไอวุฒิเวียบ
ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะรักตัวเองให้มากๆนะลูก
ยำกันเหมือนไอพิติวุฒิอภิญญาด้วยแล้วโอ้ยเยอะแล้วธันวามินตี้พี่ชนกยำมาทำแบบนี้มันกัดหูโทโมยาเปียบ
ฮะ เอ๊ะครับ นะครับขนาดตอนนอนหลับยังละเมอกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพี่เอ็ดเวิร์ดไม่เลิกเลยนะครับ
มินตี้ละเมอกรีดกรีดกรีดนันทพงศ์เป็นวุฒิ
ความจริงเรื่องกรี๊ดนักร้องเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะ
เย้ นันทพงศ์
แต่ว่าถ้ามันมากเกินไป แล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะพ่อ
ไอ้วะ อารมณ์หมดนี่ไง
ข่าวด่วนข่าวด่วนนักร้องชื่อดังเอ็ดเวิร์ดประกาศอำลาวงการบันเทิงค่ะเอ๊ะ
เฮ้ยมินดี้ สวยบ้าบ้ากันตอนที่เด่นเพชรสาว
ช็อกสนั่นทั่ววงการ จู่ๆนักร้องหนุ่มเอ็ดเวิร์ดก็ประกาศอำลาวงการบันเทิงเพื่อจะไปแต่งงานกับแฟนสาวที่เมืองนอก
เฮ้ย นั่น นั่นนั่น มาแล้วอะไรมา
ข่าวนี้ทำให้บรรดาแฟนคลับทั้งหลายเกิดช็อกหมดสติจนต้องเข้าโรงพยาบาลไปหลายร้อยคนแล้วค่ะช็อกหมดสติเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
มีแต่มินตี้อยู่กับเด็กผู้หญิงนานๆไม่อยู่กับเด็กผู้ชายแบบนางมอสกับปันปันนี่ข่าวนี้สุติการ
ถ้ามีมี่รู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็
กนพรรัตดา
พี่เอ็ดเวิร์ดจริงๆนะไปอยู่เมืองนอกอย่างนี้จะไม่ได้เจอหน้า
สุพิชยาอังคณาเศรพัฒน์กรรัตน์เกิดสิบเอ็ดพฤษภาคมเกิดสิบสี่สิงหาคมเกิดสิบเจ็ดเมษายนกนพรเฉินชยนุชสุพิชยาสุดสายโบลิ่ง
ไม่ ไม่
ศิลพัฒน์ชัยเพชรวรการพรหมเทพนี่กิมวิสุทธิการวรการเหมือนกันนพภาเป็นอาทิยาบุรณัทยี่สิบห้าพฤษภาคม
เราจะให้มีมี่รู้ข่าวนี้ไม่ได้เด็ดขาด
เหรอคะแม่
และนี่หญิงจูน
เย้ยมีมี่เปล่าเปล่าฉันไม่มีอะไรหรอก
กุวานิดาเป็นเหมยไง อันนี้ลักกี้ลัคนานาสิริสิบหกมกราคม
อ้าว
มีแต่เวทิตาขวัญกมลขาวไพศาลยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเป็นน้ำไงเหมือนน้ำดาน้ำก้อยหมุนสีฟ้าใสนี่ดวดีแซ่เจ้าคนนี้จันทัศเพลินตันเสรีสกุลพัฒน์
ปิดทีวีทำไมอะคะ ดูทีวีนะเอารีโมทมานี่ค่ะ อ้าวทำไมกดไม่ติดน่ะ
แปดเมษายน
อ๋ออ๋อไฟดับนะพี่ตอนนี้ไฟดับอยู่
มินตี้เป็นเฟส ทั้งมีกีวีขวัญข้าวฟีเบอร์สได้หมายได้หมายเมืองเตียวว่ามีเพชรหน้าเหมือนที่ผอมเปียบเขาสายวันตาสายตาเอียงหน้าเหมือนฮูโทโมย่า
ไฟดับ ไฟดับแน่
ไฟไม่ได้ดับ
เปียบ แอบสนุกสนุกเพอกรีด
งั้นทีวีมันคงจะเสียละมั้งนะ
เอเปกเป็นเอยีสวยๆวุฒิพันเป็นอรุณีอุ้ยมาได้แล้ว
พี่ไปเล่นเกมหมากรุกกับพี่เอ็ดเวิร์ดกันได้
เอาล่ะแล้วมากรีดเฮ้ยนั่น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 
ไห
มาแล้ว
แย่แล้วทำยังไงดีเลยเจ้าพ่อ
มันไม่ง่ายยากสักที
ไวรัสไง
ฮะ
ไวรัสเหรอ
ไวรัส โหพ่อ พ่อนี่เล่นส่งไวรัสเข้าเครื่องคอมพี่มิมี่เลยเหรอเนี่ย
มินตี้เรียนหนังสือนั่งกับไอวอลบัตอันนี้มินตี้มาแล้ว
ไม่ได้อะไรกันเนี่ย
อันนี้น้ำมันอะไรกันเนี่ย
หนังสือพิมพ์มาส่งครับ
อืม
หนังสือพิมพ์เหรอคะ
ธัญรัตน์เป็นเฟส
อุ้ยหนังสือพิมพ์ที่ไหนลูก
นี่ไม่ได้อะไรมันสแกรี่บานี่นำมา
ไม่มีหนังสือพิมพ์
เหรอคะ
กับปันปันนี่ค่ะอันนี้สุติการพุนซ้ำเหมือนสแกรี่บานี่
เมื่อกี้ มิมี่ยังได้ยินเสียงคนส่งหนังสือพิมพ์อยู่เลยนะคะ
อืม
มิมี่รู้นะพ่อซ่อนไว้ข้างหลังใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
ส่งมาเดี๋ยวนี้นะคะ
นี่พี่นายหมูเก้า
เออ
มินตี้แอบจ้อง
ไม่มีลูกไม่มี
อ๋อ
นันทพงษ์หน้าเหมือนที่นิวนี่ไม่ได้
หอยเนาะ
อื มนั่นนั่นสิบเก้าเด็กอยู่ทุติการวุฒิทรัพย์
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะพ่อ
เออเออหนังสือพิมพ์ เอ๊ะนี่มัน
พี่มิมี่ทำใจดีๆไว้นะครับใช่จ้ะลูกแม่
อย่าลอกรถถูกธนพรตีธนภาอย่างแรง
ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ รักตัวเองให้มากๆนะลูก
นากิสะร้องไห้
ขอน่ารัก
ไอ้นี่สุรพรจะรักเพนนี่พี่
ฮะเจ๊
เจ
เจ๊
ครับ
โคโรเซนเซอิเดต
พี่เจคะพี่เจคะดาราดาวลูกดวงใหม่น่ารักกว่าพี่เอ็ดเวิร์ดอีก ไม่ได้แล้วต้องรีบตัดรูปเก็บไว้เป็น
เออ
ดูแล้วสนุกมาก
อัลบั้มรวมรูปแล้ว
นี่สรุปว่าพวกเรากังวลกันหมดเลยนะเนี่ยโอ้
มินตี้เฮฮา บรรเลง
เฮ้ย
อ้าวพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
แค่นี้ก็ถูกแล้ว
นะครับ ขนาดตอนนอนหลับยังละเมอกลิ้งกลิ้งกลิ้งที่เอ็ดเวิร์ดไม่เลิกเลยนะครับ
ณัฐพงษ์สเตฟานเป็นนางฟ้า
ความจริงเรื่องกรี๊ดนักร้องเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะ
หน้าตาเหมือนที่ในหัวเปียบ
แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะพ่อ
มินตี้แอบหอมแก้มณัฐพงษ์สเตฟานเป็นนางฟ้าหน้าที่ในหัวเปียบ อันนี้มาสุธีรายี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนนักร้องชื่อดังเอ็ดเวิร์ดประกาศอำลาวงการบันเทิงค่ะ
อย่าลอกนามิดะลอกให้หนังมากแล้วนามิดะพุทธหาสาวกัน
เอ๊ะ ข่าวเข้าวงการจู่ๆนักร้องหนุ่มเอ็ดเวิร์ดก็ประกาศอำลาวงการบันเทิงเพื่อจะไปแต่งงานกับแฟนสาวที่เมืองนอกข่าวนี้ทำให้บรรดาแฟนคลับทั้งหลายเกิดช็อกหมดสติจนต้องเข้าโรงพยาบาลไปหลายร้อยคนแล้วค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนสิรินุสรณ์วิทยา มินตี้เรียนหนังสือนั่งกับเตฟาน
ช็อกหมดสติเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
มินตี้แอบจ้องเตฟานเรียนหนังสืออย่าลอกรถถูนากิสะใครยิ่ง
ถ้ามีมี่รู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็
พี่เอ็ดเวิร์ดจะแต่งงานไปอยู่เมืองนะปีนี้จะไม่
โคโรเซนเซตายเสียชีวิตโคโรเซนเซ is dead เพราะถูนากิสะร้องไห้ในก๊อปไอ้นี่ลาตา
ได้เจอหน้าพี่เอ็ดเวิร์ด เหรอ
มินตี้อาทิตย์ยากันทั้งว่ากันโน้มันหมูย่างไอ้กระกระดาคมถูกมาแล้ว
เราจะให้มีมี่รู้ข่าวนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ดูแลสนุกมากมาก
รู้อะไรเหรอคะแม่